Toyota เปิดตัว All New Toyota Highlander EV รถไฟฟ้า SUV 100% นะครับ เปิดตัวที่อเมริกาแล้วนะฮะ นี่คือโฉม global เลย พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่อง IT ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ
แหมพี่หลามพูดมาเนี่ยคำแรกผมจะทักเลยพี่หลามครับเขียนว่าเพิ่มไปหน่อยว่าเป็นโตโยต้าอเมริกาเปิดตัวทักอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยหลังข่าว on ปุ๊บโชว์รูมโตโยต้าคนเดินเข้าเพียบเลยไหนไหนไหน
โทษนะฮะ Highlander มันน่าจะไม่มีขายในบ้านเรามานานแล้ว
นี่ผมอะไรนี่ชื่อนี่มันชื่อย่อยแต่อันนี้ชื่อหลักเลยนะนี่คือรุ่นหลัก
กี่ปีมาแล้วครับ
Highlander เมื่อก่อนเป็นชื่ออะไร เป็นชื่อเขารู้สึกจะเป็นตัว
กระบะเหรอ
Land Cruiser
กระบะ อ๋อ Land Cruiser Highlander
อะไรประมาณนี้คือเขาจะมีรุ่นย่อยชื่อย่อยอยู่แต่มันไม่ใช่ชื่อหลัก
ตอนนี้มันกลายเป็นชื่อรุ่นละ
ใช่ครับมันชื่อรุ่นแต่เป็นทางฝั่งโตโยต้าอเมริกา
โอ้
โตโยต้าอเมริกาประกาศเปิดตัวรถและที่สำคัญคือเป็นรถ
โตโยต้าอเมริกานี่อยู่ตรงกิโล8แล้วครับโตโยต้าอเมริกาบางนา
เดี๋ยวพาไปเดินอะไรนะเซฟวันอเมริกาอะไรเดี๋ยวพาไปเดินรถก็ติดกันอยู่
ถึงก็ไอเลยเล่นมุกตัวเอง
เล่นมุกกันอย่างนี้ไม่บอกผู้ชมบอกว่าเนี่ยทางโตโยต้าอเมริกาคือที่ประเทศอเมริกา เปิดตัวรถโตโยต้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่สำคัญคือเป็นรถ EV 100% แต่มาในรูปโฉมของรถ SUV แบบ 7 ที่นั่ง
ฮะ
ซึ่งจริงๆตลาดนี้นอกจากอเมริกาแล้วเมืองไทยก็ฮิต
ใช่
SUV 7 ที่นั่งเนี่ยแล้วยิ่งได้ไฟฟ้า 100% ในแบรนด์ของ Toyota ด้วยนะฮะ
ฮะ
ซึ่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง 95.8 กิโลวัตต์อาวนี่กะจะวิ่งไม่ชาร์จกันเลยหรือไง
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งทำให้ระยะทางวิ่งเขาเคลมมานะตามมาตรฐาน WLTP นะพี่
ครับ
602 กิโลเมตร
อเมริกาต้องอย่างนี้เลยไม่งั้นวิ่งข้ามรัฐไม่ได้
ข้ามรัฐ
นะฮะ
แล้วก็มีทางเลือกหลายแบบมีทั้งรุ่นขับ2มอเตอร์ ขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive เนี่ย343 แรงม้า
ครับ
บนตัวถังที่เรียกว่า จริงๆก็ใหญ่ไซส์เดียวกับ Fortuner แหละ
รู ปทรงมันแบบว่าเหมือนกับพวกอะไรนะ ที่เป็นโตโยต้ารุ่นใหม่ๆอ่ะพวก
BC
Corolla Cross BZ4X อะไรเงี้ย
BZ4 ก็จริงก็ทรงนั้นแหละฮะเราบอกว่าด้วยหน้าตาเขาเรียกว่าทรงไฟหน้าใหม่ที่
นะฮะ ครับ
น่าจะเป็น DNA ล่าสุดของ Toyota ใช้กันไฟหน้ามาตลอดตั้งแต่อะไรนะ
พีอุด
พีอูด
แคมรี่
คัมรี่ <laughs> ไปหลายรุ่นแล้ว BC4X อะไรเงี้ยไฟทรงนี้หมดเลย
ฮะ แล้วก็มี Honda ด้วย Honda ก็เคิร์ม
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
ไม่ Honda Prelude ก็เคิร์มใส่ไฟแบบนี้ไปกับเขาด้วย
อ๋อลูกครึ่ง
ลืมไปหรือเปล่า
คัมรี่คูเป้
คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณคนละยี่ห้อกับเขา
นั่นนะก็บอกว่าในทางความงานเนี่ยเปิดตัวตัวนี้ก็เรียกว่าหลายๆคนกำลังให้ความสนใจเพราะว่ามีจุดเด่นหลายอย่างไม่ว่าขนาดตัวรถความเป็นแบต
อืม
EV 100% แล้วก็ออปชั่นที่มีล้ออัลลอยใส่มาตั้งแต่ 19 ถึง 22 นิ้วฮะ เดี๋ยวนี้โตต้าให้ล้อใหญ่เป็นด้วยอ๋อไม่ใช่ลืมไปโตต้าอเมริกาไม่ใช่โตต้าประเทศไทย
ใช่
ใส่ล้อ22 นิ้ว
เนี่ยนะ
จากโรงงาน
ฮะรูปทรงก็ทันสมัยดี
นะฮะ ครับหลังคากระจก
นะฮะ
panoramic มาตรวัดที่เป็นจอดิจิตอล 12.3 นิ้วจอกลาง
ครับ
14 นิ้ว
ฮะ
Ambient Light 64 เฉดสีโอ้โหนี่เป็นรถยุโรปแท้ๆเลยนะ
ครับผม
ฟังก์ชันผมมานั่งอ่าน option ที่เขาให้มา
สเปคเมกาสเปคเมกา
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็บอกว่ามีหลายๆอย่างไม่ว่า
พี่จะอ่านหมดนี่เลยเหรือมันยาวมากนะ
คร่าวๆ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 เบาะแถว2เป็น captain seat ในจุดเด่นนะต้องบอกว่าแล้วเบาะแถว 3ก็พับปรับเก็บได้
เออ อ่า นะฮะ ฮะ
ก็เรียกว่า option ครบนะครับ
ครบถ้วน ครับผมปิดท้ายข่าวนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าใครคิดจะถามว่าตัวนี้มาเมืองไทยไหมผมจะตอบคุณว่าอย่าถาม